มาลองดูกันอีกสักตานะคะว่าวันนี้จะเป็นยังไง จริงๆเขาว่าตาเมื่อกี้ถือว่าค่อนข้างง่ายนะคะ เพราะว่า คือมันมีคนเข้าไปแล้วอะมันมีเพื่อนบ้านเข้าไปแล้วนะคะ เอ๊ะน่ากลัวจังเลยนะ ID อยู่ไหนครับ โอเค มีอยู่ใน Today List นะคะ วันนี้ Today List คนน้อยเชียว ชื่อ Sauce Amok ปี74นะคะ โลโก้ถูกปีถูก โลโก้ถูกนะคะ ตัวแปลกๆแฮะ อยู่ห้อง2ซอสอม บ็อกนะคะ ซอกอมมอสซอสสล็อตโอเค ถูกนะคะ Ritualist นะคะ 456325 456325 นะคะ 638947 638947อันนี้ถูกนะคะ ออกไปเพื่อฝึกฝน Ritual นะคะ ก็ถือว่าถูกต้องได้อยู่นะคะ ทีนี้มาดูที่หน้าตากันนะคะ รอยยิ้มพิมพ์ใจใหญ่ๆเลยนะคะ จมูกก็ใหญ่เช่นกัน มีแผลเล็กๆที่คาง ก็ <laughs> มีนะคะ แล้วก็มี pointy head pointy head คือหมายถึงแบบเป็นภูเขาแบบเดียว อ่าฮะ คนนี้ดูไม่มีอะไรให้แบบว่าดูยากๆนะ แล้วก็มีโซ่ อือฮึ ก็ถูกหมดนะคะ เข้าไป เราสงสัยว่ากระจกเนี่ย มันป้องกันเราจาก Doppelganger ยังไงนะคะ ไม่อยู่ใน Today List หายไปไหนครับ มันน่าจะต้องผิดพลาดแน่เลย เพราะว่าฉันควรจะอยู่ใน list น่ากลัวจังเลย 332 569 332 569 945 968 945 968 โอเค เป็น Soul Eater นะคะ ปีถูก โลโก้ถูกนะคะ โลโก้ถูก Consume some soul ก็คือ ไปแบบสู่พลังงาน พลังเฉยเลย ไปสู่พลังงานวิญญาณมานะคะ โอเค เปเปอร์อะถูกแล้ว ทีนี้มาดูที่หน้าตากันบ้าง จริงๆเขาค่อนข้างจำได้นะ อันนี้ก็รอยแผล รอยบาดแผลก็ถูกอะ เอ้ย ถูกหมดเลย คืออะไร 1152 นะคะ โอเค คือยังไง เจ๊ต้องอยู่ห้อง เจ๊คนต้องอยู่ห้อง นี่ไงดูเกียร์ต้องอยู่นะคะ โอเค งั้นคนนี้ก็น่าจะตัวจริงนะคะ ก็ โอเค แล้วก็อย่าลืมไปตามล้างด้วยนะว่าใครทำให้เกิดอะไรผิดพลาดแบบนี้ขึ้นนะ ไม่ใช่เลือดเขานะ โอ้ อันนี้คือเหมือน Pinhead เลย Excel La Diva โอเค ปีถูกนะคะ แล้วก็โลโก้ถูกนะ ไว้อยู่ on today list นะคะ ห้อง 12 ชื่อ Excel Excel ที่มี A ที่มีตัว A อยู่ข้างหน้า ลานิโตร ลานิโตรนะคะ แบบ THR Excel ลานิโตรเนี่ย X L Excel ลานิโตร โอเค ถูกอยู่นะคะ 2 3 5 3 2 5 2 3 5 3 2 5 2 3 5 3 เอ๊ะ 3 2 3 5 3 2 5 อันนี้ 352 ผิดแล้ว ใช่ไหม เดี๋ยวดูอีกทีหนึ่ง 2 3 5 3 2 5 2 3 5 3 2 5 2 3 5 3 นี่ 352 ผิดนะคะ ไม่ได้นะ เดี๋ยวขอลองดูซิ checklist เป็นไอเดียผิดไหม อุ้ย เขาบอกว่าเราอยากโดนทรมานเหรอ ไม่ครับพี่ ไปเลยพี่ เมื่อกี้แบบตัวเลขตัวเดียวเลย เกือบไปแล้ว โอ้ อันนี้คือเจแฝดในปกติใช่ไหม ชื่อลิลิสลิลิลิทูลิลิปีถูกนะคะ โลโก้ถูกว้ายอีกแล้ว โลโก้ถูกนะคะ แถมอยู่ใน Today List ด้วย โอเคละ 1 4 อ่ะ ลิลิสลิลิทูลิลิสนะคะ ลิลิสลิลิทูลิลิสนะคะ 1 7 2 5 3 5 1 7 2 5 3 5 2 7 1 7 2 5 2 7 1 7 2 5 โอเคนะคะ เป็นแม่มดนะ โอ้ย อีกแล้วเขาชอบไปโดนอันนี้ ลิลิสลิลิทูลิลิสอ่ะ I went out to perform witchcraft นะคะ โอเค ถูกต้อง ต่อมาหน้าตานะคะ small point nose อ่ะ มีจมูกเล็กๆ อันนึง Point ears ก็คือหูตั้งเหรอ แล้วก็มีต่างหูกึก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 นะคะ Where's earrings นะคะสี่อัน เอ๊ะ อ๋อ ไม่มีต่างหูค่ะคนนี้ อ๋อเขาบอกว่าเขาลืมต่างหูไว้ที่ห้องนะคะ ต้องโทรเช็คนะคะอันนั้น slash speak โอเค ลืมต่างหูจริงๆด้วยนะคะ โอเค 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 ต่อมาก็คือ โอเค ต่างหูไม่เป็นไร มี5 tattoo eyes แล้วก็มีเขี้ยวนะคะ เขี้ยวก็คือ ตรงนี้นะคะ มี5 tattoo eye อันนี้คือตาจริงเหรอ แม่เจ้า โอเค น่าจะตัวจริงนะคะ มีใน today list ด้วย โอเค มาอีกแล้วคนนี้ คนนี้โคตรฝันร้ายเขาเลยอ่ะ แอบดูเซียสโมโรนะคะ หนึ่งหนึ่งแล้วก็สามนะ โอเค แอบดูเซียสโมเรลนะคะ แอบดูเซียสโมเรลนะคะ 763 764 763 764 748 675 748 675 นะคะ ปีกับโลโก้ถูกนะ โลโก้ถูกนะคะ number 3 on first floor โอเคนะคะ ต่อมาหน้าตา มีแผลเป็นที่จมูกนะคะ เจาะหูอ่ะฮะ มีอันนี้ด้วย แล้วก็มีจุดๆตรงนี้ โอเค เขาจำได้อยู่นะคะ stretch eyelid ก็คือแบบเบิกตาถ่างตากว้างๆเลยอีหนู อะไรงี้นะคะ เฮ้ยน่ากลัว แล้วก็ big smile ก็น่าจะตัวจริงนะคะ แล้วก็อยู่ใน list ด้วย ไป เขาว่าใช่นะ เขาเช็ค มั่นใจ สุดๆ อ้าว มาแล้ว เอ๊ะ คนนี้เขาให้เข้าไปยัง หรือไม่ได้ให้เข้า เพราะว่าตอนแรกมันผิดฮะ โอเค แบบนี้อีกแล้วนะคะ ก็คือมีคนปลอมตัวมา มันมองไม่ถูกเลยอะ เนี่ยข้อมูลถูกทุกอย่างเลยนะคะ ถ้าไม่ติดว่า คือเขาแบบอยู่ในบ้านกับ maid หรือภรรยาเขาแล้วเนี่ย ก็คือจะดูไม่ออกเลยนะคะ ว่าเป็นตัวปลอมนะทำไมถึงทำกันแบบเนี้ยอะลงมาอีกแล้วอะ Hello เหมือนเดิมเลยอะเอาชื่ออะไรดี ครั้งนี้เขาลอง search อินเทอร์เน็ตดูดีกว่า โอเคเขาได้มาแล้วนะคะ for เอ๊ะ อ่านไม่ออก เขาคือใครอะอ๋อ ถูก เออ ถูกแหละ Which number would give you the victory in the contest of writing the largest number with the convention rules of the Roman number system นะคะ อ่ะ อันนี้ใส่เข้าไปเลย ก็คือเป็นตัวเลขโรมันที่ยาวที่สุด อะไรประมาณแบบนี้นะคะ ใครอะอะไรคือขนเยอะที่สุด อะไรคือขนเยอะที่สุด วัดที่ครั้งหนึ่งเทพเคย เป็นต้นเหตุให้เกิด pandemic ก็คือโรคระบาดนะคะ ใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยเห็นใน Darken Beyond เหรอ มันก็ได้คำตอบนี้มานะคะ Left name of multicellular organ ฮะ เราไม่ค่อยเข้าใจคำถามเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าคำตอบมันคือ SCP นะคะ ถูกแล้ว คุณตอบคำถามฉันได้หมดเลยยินดีด้วย เอาแบชไป เย้ บ๊ายบาย ก็คือต้องขอบคุณอาจารย์ Google นะคะ อันนี้คือเขารู้สึกว่ายังไงเขาก็ไม่มีทางตอบได้นะคะ เขาก็เลยคิดว่า search หาน่าจะง่ายกว่า อู้หูว่าไงลิลิฟคราวนี้มาต่างหูพร้อมเลยนะคะ ID ละจ้าแม่สาว ตอนนี้เข้าไปแล้ว1 2 3เหลือ Pinhead นะคะค่ะ5513นะคะ ถ้าเกิดไม่มีคนรับแปลว่าเขาอาจจะจำผิด นี่ไงจำได้ว่าเอาเข้าไปแล้ว โอเคมาแล้วนะคะ Pinhead เอ้ย Entry request อ่ะ โอเคค่ะ อันนี้ Excel ที่มีตัว A ลานิโรอันนี้น่าจะใช่นะคะ ปีถูกนะ โลโก้ถูก โลโก้ถูก1 2นี่ลานิโตรนะคะ ถูก2 3 5 2 3 5 3 2 5 235 325นี่ไง 968 986 968986นี่ถูกต้องเลยนะคะ โอ้ยเผลอกัดกระพุ้งแก้มตัวเอง เป็นนักทรมานนะคะ มี 15 เข็ม dotted eyebrow ก็คือแบบ ขนคิ้วเป็น จุดๆนะคะ มี 4 อัน โอเคเดี๋ยวนะ 15 needle เดี๋ยวนะ1 2 3 4 1 2 3 4โอเค ต่อมา 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 โอเค มีเข็มครบนะคะ แล้วก็ prominent chin ก็คือแบบคางโค้งๆ โอเค คางโค้งนะคะ ตาเหนื่อยๆหน่อย ตาก็ดูเหนื่อยอยู่นะ sharp teeth ฟันคม เราต้องให้เขาพูดใช่ปะ โอเค ฟันคมนะคะ ก็น่าจะถูกนะคะ มีอยู่ใน Today List ด้วย ไป ไปเลยพ่อหนุ่ม เขาปิดก่อนที่จะได้เข้าอีกมั้งน่ะ มาแล้ว ถ้าเกิดรอบนี้ตอบ yes ก็จะไม่มีใครตายใช่ไหมคะ อ๋อโอเค ไม่มีใครตุยยกเว้นเรา skip ได้เลยใน Seat on Table เลข9นะคะ โอ้โห เฮ้ย เราไพ่ดีมากเลยนะ แต่เราได้เพิ่ม เขาต้องลงควีน เฮ้ย ทำไมอ่ะ อ๋อ เพราะว่าไพ่ แจ็คแหม่มคิงคือไอ้นี่ได้ คือลงได้เลย เอาไป โดฉันนักใช่ไหม เขาลง5ตามค่ะ นางลง9โอ้โห ตายแล้ว โอ้ยยังไงเขาก็ตุยปะ มันไม่มีอะไรสูงกว่า9อะค่ะ ยกเว้นจะต้องได้9เขาเสี่ยงจั่วได้ไหม ไม่ได้ บังคับลง เขาตุยเหรอเนี่ย โอเคค่ะโหรอบนี้แพ้อะแต่จริงๆคือแบบ ทุกอย่างเรียบร้อยหมดเลยนะ คือเขาถูกหมดเลยนะเว้ย แต่แบบเขาว่าแพ้เล่น คือไพ่มันไม่ดีอ่ะ
ปิ้ว
โอเคก็จบกันไปกับ That's Not My Neighbor กับโหมด Nightmare นะคะ ก็ฝันร้ายพอสมควรเลยนะคะ คือเอาจริงๆเขาไม่ค่อยมีปัญหากับการสังเกตนะคะ เขารู้สึกว่าถ้าสังเกตดีๆ มันก็พอได้นะคะ สิ่งที่ยากในการสังเกตคือมันแปลกอยู่แล้ว แล้วก็มันน่ากลัวมากเลยค่ะ ไม่ค่อยอยากมองเลยโดยเฉพาะคนที่แบบแหกตาคือเขาต้องฝันร้ายแน่เลยค่ะ อย่างไรก็ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่อง azureivyy ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็บุย